สภาพอากาศในประเทศไทยช่วงนี้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ อย่างรายงานเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลัน ทั้งในพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี และในพื้นที่จังหวัดระยอง สร้างผลกระทบโดยเฉพาะกับการเดินทางของประชาชนเป็นอย่างมาก ส่วนที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีเกิดแผ่นดินไหว วัดความรุนแรงได้ขนาด 2.0 และแผ่นดินไหวในครั้งนี้รับรู้ได้ในหลายพื้นที่นายณัฐพลเจริญทรัพย์ซึ่งเป็นประชาชนในพื้นที่ตำบลบ่อผุดเปิดเผยว่า กลางดึกที่ผ่านมาขณะกำลังนอนหลับ ได้ยินเสียงดังสนั่นคล้ายกับมีฟ้าผ่านานหลายวินาทีตนเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นมา หลังสิ้นเสียงบ้านเนี่ยก็สะเทือนทันที กระจกในบ้านดังลั่นคล้ายกับเสียงลำโพงแตก ตนเองเนี่ยอยู่เกาะสมุยตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน 67 ปีแล้วไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนส่วนสาเหตุไม่แน่ชัด อยากให้ทางราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับคนในพื้นที่ค่ะ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องค่ะ หลังจากที่กองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าในช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา เกิดแผ่นดินไหว 2.0 ที่ระดับความลึก 1 กิโลเมตรเท่านั้นในพื้นที่ตำบลบ่อผุด อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วแรงสั่นสะเทือนรับรู้ได้ทั้งในพื้นที่ตำบลบ่อผุด ตำบลมะเร็ด ตำบลแม่น้ำ อำเภอเกาะสมุยส่วนผู้ประกอบการภาคการท่องเที่ยวย่านชายหาดเฉวงเปิดเผยนะคะว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวไม่ได้ส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวในพื้นที่แล้วนักท่องเที่ยวเองก็ไม่ได้กังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ด้านนายภูลชิตคำลุนรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีสาขาเกาะสมุยเปิดเผยว่าหลังจากเกิดเหตุทางปภ.ก็ได้ประสานข้อมูลกับทางนักธรณีวิทยาชำนาญการพิเศษกรมทรัพยากรธรณีนายวีรชาติวิเวกวินซึ่งก็พบว่าเครื่องตรวจวัดการสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวพื้นดินช่วงคลื่นสั้นซึ่งติดตั้งณสถานีอุตุนิยมวิทยาเกาะสมุยสามารถวัดการสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวขนาดเล็กไม่ได้ส่งผลกระทบหรือความเสียหายเป็นวงกว้างต่ออาคารบ้านเรือนของประชาชน สำหรับพื้นที่เกาะสมุยเพิ่งเกิดแผ่นดินไหวขึ้น 2 ครั้งซ้อนเมื่อ 30 พฤษภาคม และแผ่นดินไหวขนาด 2.4 ในพื้นที่ตำบลอ่างทองที่รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน และในวันที่ 1 มิถุนายนก็เกิดแผ่นดินไหวขนาด 2.2 ในพื้นที่ตำบลบ่อผุด โดยเป็นแผ่นดินไหวขนาดเล็กที่ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายใดๆค่ะ ขณะที่ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนานนับชั่วโมงส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังหลายจุดโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรีนอกจากนี้ยังมีน้ำป่าไหลหลากลงสู่พื้นที่ด้านล่างทะลักเข้าท่วมถนนสาย 304 ทั้งฝั่งขาเข้าและขาออก ตรวจสอบผิวการจราจรบนถนนสาย 304 ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 175 ถึง 176 ขาเข้ากบินทร์บุรี มีน้ำป่าหลากเข้าท่วมพื้นผิวการจราจร 4 ช่องทาง ระดับความสูงเฉลี่ยประมาณ 30-50 เซนติเมตร เป็นระยะทางเกือบ 1 กิโลเมตร ส่งผลให้รถเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ชะลอตัว การจราจรผ่านได้เฉพาะรถขนาดใหญ่ ส่วนรถเล็กเนี่ยก็ถือว่าลำบากค่ะ บางคันบอกว่าไม่กล้าผ่าน รอให้น้ำลดก่อนตำรวจจราจรและทางเจ้าหน้าที่เทศบาลก็ต้องลงไปดูแลอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้ประชาชน ส่วนที่จังหวัดระยองค่ะ ฝนตกหนักติดต่อกันนานเกือบ 3 ชั่วโมง ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมรอการระบายที่บริเวณตลาดผาสุกและที่วัดหนองกระเพาะ พื้นที่ตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลง แม่ค้าขายแตงโมเปิดเผยว่าฝนตกตั้งแต่ตี 5จนถึง 8 โมงเช้า ส่งผลให้น้ำท่วมบริเวณตลาดผาสุกซึ่งเป็นลักษณะพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วก็น้ำท่วมซ้ำซากทุกครั้งเมื่อมีฝนตกหนักลงมา ส่วนอีกหนึ่งจุดก็คือที่วัดหนองกระเพาะ พระลูกวัดค่ะก็พาไปดูสภาพของน้ำท่วม โดยเฉพาะบริเวณโรงครัว ทั้งพระแล้วก็ลูกศิษย์ของวัดต้องช่วยกันขนย้ายข้าวของหนีน้ำ ส่วนที่ห้องเจ้าอาวาสมีไฟฟ้าลัดวงจร แต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ซึ่งภายหลังจากที่ฝนหยุดตกสถานการณ์ก็คลี่คลาย ระดับน้ำก็ลดลงสู่ภาวะปกติ แต่ยังคงต้องเฝ้าระวัง เนื่องจากว่าน้ำตามลำคลองต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะสูงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขุ่นแดง ส่งสัญญาณว่าอาจจะมีน้ำป่าหลากลงมาซ้ำเติมในพื้นที่ค่ะ
อ๋อขึ้นมาตรงดำๆนั่นเลยเหรอครับ
ส่วนที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีเหตุการณ์น้ำท่วมอุโมงค์ลอดใต้ทางรถไฟบริเวณซอยด้านข้างของโรงเรียนบ้านหนองหอยอำเภอปราณบุรีหลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนัก ช่วงเกิดเหตุค่ะก็มีสามีภรรยาเนี่ยขับรถผ่านมา แล้วไม่ทราบว่าบริเวณอุโมงค์นี้น้ำจะท่วมขังสูงก็เลยลุยผ่านเข้าไปจนกระทั่งจมอยู่ท่ามกลางน้ำท่วมความสูงประมาณ 50-60 เซนติเมตร เครื่องยนต์ก็ดับอยู่กลางอุโมงค์อย่างที่เห็นในคลิปนี้แหละค่ะ แต่ก็มีรถบรรทุกนะคะแล่นมาแล้วก็ช่วยลากรถยนต์ขึ้นไปได้สำเร็จ คนในพื้นที่บอกว่าบริเวณนี้เกิดน้ำท่วมซ้ำซาก ประชาชนที่ไม่รู้เส้นทางหรือว่าไม่ชินกับพื้นที่ ก็จะเผชิญกับเหตุการณ์นี้ได้บ่อยครั้ง ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาดำเนินการแก้ไขเพื่อความปลอดภัยของประชาชนด้วยค่ะ
ตั้งแต่สร้างมา
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ